วิธีที่2คุณหมออาจจะให้ยาช่วยคือพอนิ่วขนาดเล็กและอาการยังไม่มากเนี่ยนะคะคุณหมอก็อาจจะให้ยาลดปวดมาเพราะว่านิ่วเนี่ยมันเป็นการตกผลึกใช่ไหมมันก็จะมีเหลี่ยมมีมุมนะคะมันก็จะคมๆหน่อยเวลาที่มันไหลลงมาตามท่อไตท่อปัสสาวะอะไรแบบนี้มันก็จะครูดผิวของเรามาด้วยนะคะก็จะเจ็บจะปวดเป็นช่วงๆที่มันไหลเวลาที่มันปวดนะคะคุณหมอก็จะให้เราทานยาลดปวดให้ยาสลายนิ่วด้วยถ้าเกิดว่า เม็ดมันอาจจะยังไม่ใหญ่มากนะคะทานยาก็อาจจะแตกเป็นผงๆมาได้เนี่ยคุณหมอก็ให้ยานะยาลดความเป็นกรดในปัสสาวะ ยาลดการอักเสบยาลดกรดยูริกค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือยา alpha blocker เนี่ยเป็นยาคลายกล้ามเนื้อในกรณีที่ อาจจะมีการไหลลงมาของนิ่วแล้วนะคะแล้วเราก็ปวดอยู่เนี่ยเขาก็เลยจะให้ทานยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยเพื่อที่ว่ามันจะไม่เกิดอาการเกร็งแล้วก็นิ่วเนี่ยไหลได้สะดวกอย่างนี้นะคะ